ทอนนะ เนี่ย
วิรินทร์จากนราธิวาส
นราธิวาส
เอาคุณสมจิต ยกขนมเร็วนี่ขนม
อันนี้ของเข้าหมดเลยใช่ไหม
นี่ขนมนี่ขนมคุณออยคุณเจฟฟี่นะจากออสเตรเลีย
อ่ะ เอาจุดนี้ก่อน
ข้าวเกรียบปลา
อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็น ทุเรียน
ทุเรียนกวน
ทุเรียนกวนนะคะ ทุเรียนกวนกับ ข้าวเกรียบปลาอันนี้ของคุณหมอ ฟ้ากับคุณหมอปลานะคะนี่คะเดี๋ยวป้าย่าจะทอดให้
ทอดให้
แล้วก็มีแล้วมีอะไรอีกคะ ขนมของคุณ
คุณออย
คุณออยนะคะ กี่ร้อยชิ้นนะ
300
300 ชิ้นเดี๋ยวแจกเย็นนี้นะคะ ให้ผู้ป่วยป้าย่าขอขอบคุณด้วยนะคะ ของเนี่ย จุดเนี้ยมาจากนาราธิวาสใช่ไหมของคุณ
ใช่นรินทร์
นรินทร์เนี่ยมาจากนาราธิวาสนะคะทุเรียนกวน กับ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบแล้วทอดผู้ป่วยด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะทอดแล้วก็ คุณผู้ป่วยด้วยแล้วก็คุณหมอด้วยเนาะแล้วก็ ขอบคุณคุณออยด้วยนะคะป้าย่าขอเป็นตัวแทนขอขอบคุณแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่ในการงานนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองให้สมความปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยด้วยเนาะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอขอบคุณ หน้าที่นี้ด้วยค่ะ
ยกเลย แต่วันนี้ใช่ไหม
thank you บักหาลงนี่ลงนี่ลงนี่เพราะว่าที่นู่นเขากำลังเก็บทำอยู่เดี๋ยวฝุ่นแม่
thank you
มาเอง ปากเก่งต้องทำ เดี๋ยวนุ่นแม่เอาไปให้เขาเลยเห็นข้างบนค่ะเห็นคิดถึงอยู่
โอ้คุณเจ็บเมื่อเช้านะ
มาถึงนี้เพราะว่าเขากำลังทำ เขากำลังนี่อยู่ เก็บทำในครัวเดี๋ยวมันนก ตอนเย็นแจกตอนเย็น เองลูก ของพี่ป๋า ทำไม
มะเขือของฝากไม่ทัน
มาแล้วค่ะ ขนมลงอยู่ขนมลงอยู่นู้นเรียบร้อยแล้วค่ะไหนแม่ไปไหนนะ แม่ทาน
จักเลยหลายนะ
แม่ไปไหน
ทำอะไรกินนะ
อ๋อจะผัดแตงเพิ่มกับข้าว
มะเขือ เอาเลยล้วงเลยไม่มียากินเลยล้างทีหนึ่ง แม่เก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยดึง
กันมาทางไหนบ่เห็นนี่
มาทางนี้
นู่น เอาขนมลงไว้นู่น
เนี่ยดึงนี่เนี่ยดึงมาได้น้อยนะเนี่ย ดึงมาได้แค่นี้เองเมื่อเช้าเนี่ย นี่เก็บมา2-3 วันแล้วเนี่ย
เยอะฝนตกแล้วเยอะ
ฝนตกมันยิ่งงามเนี่ยหนูดึงกันหนูไม่สบายด้วยเจ็บตา เนี่ย
ฮะอร่อยไหม
เก็บมาเมื่อเช้าไง
อร่อยไหมมะเขือ
เมื่อเช้าแม่ดึงมาเมื่อเช้าแต่รีบไงดึงได้แค่นี้เองเยอะ
ชอบมา
ใช่
ที่ไหนก็หมดทุกที
ดีไหม เนี่ยเดี๋ยวมาให้เยอะอีกที่บ้านเยอะจริงๆเลยลูกเนี่ยแม่ไปกรุงเทพเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยไปให้ FC ที่กรุงเทพ
ผมมีคนถามหามะเขือ
ใ
มันหวาน
ได้อันนี้ติดตั้งไหนมาด้วยอยู่แค่ในตู้
นี่ผัดอะไรผัดแตงใส่ไข่อะ
ผัดใส่หมู
อ๋อ
เพราะว่าไข่ไม่มี
มะยมก็ไม่ได้ไปขึ้นมะยมมาเลยมะยมตาหนูแดงเลยเจ็บตา
ผัดแล้วเมื่อเช้าสองกระทะมันไม่พอกิน ก็เลย ทำอีก เป็นท่อนเป็นท่อนเลยเราไม่ต้องสับให้มุ่น
แล้วก็ตักให้ผู้ป่วยได้ด้วยนะแม่นะ
ให้ผู้ป่วย
ลูกชิ้น ลูกชิ้นด้วยนะแม่นะ
อะไรโครงเอาโครงไก่นะทำน้ำซุป
ใช่ใช่ทำน้ำซุป
ทำน้ำซุป
ไก่น้ำซุปดี
ต้มหม้อเบอร์60เราเลย
ใช่ใช่นั่นแหละแม่เต็มหม้อเลยแม่
อ๋อ
เดี๋ยวดูเอามาให้แม่ทุกเช้านะแม่นะแม่
เราจะใส่หม้อแล้วทุบให้มันหักก่อนใช่ไหมข้างในมันหวาน
อ่าอ่า
นี่ก็แม่ครัวก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูถือมาให้อย่างเดียวปรุงเลยปรุงเอาเลย ปรุงเอาเลยเนี่ย
แต่ขายไง ข้าวมันไก่ก็ได้ขาย
นั่นแหละนั่นแหละ
เตี๋ยวเนื้อพี่ชายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวหมู
เลยตกรถเลยไม่ขายบวชเป็นพระเลยไม่สึกเลย
จุดรายการแล้ว
เฮ้ยตะไคร้มาทำอะไร
วันประมาณวันที่5วันพ่อเนาะ
วันพ่อ
วันที่5
ดีไหม
5 ธันวา
เรามาเลี้ยงวันพ่อเลยนะ
เลี้ยงวันพ่อดีกว่า <laughs> คนลุกคิดถึงพ่อ
หนูว่าจะมาเด็กๆมาด้วยไง
พ่อยังอยู่ไหมป้าแอ ฮะป้าแอ
มันปิดโรงเรียนไง
พ่อยังอยู่เปล่า
เป็นวัน
พ่อไม่อยู่แล้ว
พ่อไม่อยู่แล้ว
ไม่เออใช่หนูไปแม่
พ่อตายตั้งแต่อายุ77
อ๋อป้าแอเท่าไหร่นี่
ตอนนี้76 76 77
ป้าแอ77 77อ่ะ
ปีชวดอ่ะ
อ๋องวดนี้ป่ะ
งวดนี้
ใบงวดนี้ป่ะนี่ประธานเหมือนกันประธานเท่าไหร่ประธานกับป้าแอใครเยอะกว่ากัน
ฉัน69
อ้าวป้าแอแก่กว่านะ
วันอังคารแม่
5 ปี
หนูไล่แล้วว่าวันอังคารที่5ไม่เป็นไรหรอกนักเรียนอาจจะหยุด
ต้องใช้แกอาวุธ
เดี๋ยวแจ้งมาอีกทีนึง
จ้า ก็ได้ใช้อันนี้แหละหมอทำชิปก็ได้อันนี้เลย
ฮะนี่โอ้โหนี่
หมอทำชิปก็ได้อันนี้เลย
นี่นะนี่ทนนะนี่
แม่จะซื้อ
เขียงเนี่ย
อันนี้มันยังดีเลยแม่
นี่มันอย่างดีมันหนาไง
ไม่เราไม่สับไง
มันยี่ห้อ
ถ้าสับหน้ามันจะลาย
เลอ
เราแค่หั่น
ไว้หั่นเอา
มันสะอาดนะมัน
ถ้าสับเนี่ยมีดมันลงลึกใช่ไหมมันจะเป็นร่องมันจะลาย
ใช่ใช่ถ้าสับต้องเอาพวกนู้นสับ
สับเอาพวกนั้น
พวกนู้นมันเก่าแล้ว อันนี้มันเขียงมันสะอาดเขียนอย่างดี
ใช่อันนี้เอาไว้ทำ
นี่
ข้าว
ใครนะพี่สุนันทานะ ใช้งานได้แล้ว
ใช้งานได้ จะพัดเลย
โอ้ท่านประธานอยู่ไหนเนาะนี่ ว่าไงครับท่านประธาน
ครับผมอาจารย์ให้เหรอ
มีของมาฝากนี่
ได้ครับ
อืม
อาโทรินะครับ
อาโทนี่อีกแล้ว
อาโทริ
อะไรแล้ว
อาโทริ ผมขาไก่ ผมไม่มีเครื่องรางให้ผมกิน
ฮะไม่มีเครื่องรางของขลัง
มีเหมือนกันครับผมก็จะใส่ด้วยกันได้นะ
นะ
คอยเขาเชื่อที่คอยเชื่อบุกคูณเนี่ยเขาแนะนำมา
นะ
ที่เขาเชื่อกันนะครับ ไว้กันเดี๋ยวอาจารย์ดูดวงให้ผมหน่อย
เอาแล้วดูดวงอีกแล้ว
แต่ผมก็ให้อาจารย์ดูผมเชื่ออาจารย์
อยากดูเรื่องอะไรอ่ะ
ผมจะล่วงคารถอีกป่ะครับเนี่ย มอเตอร์ไซค์ผมไม่ค่อยกล้าขี่แล้ว
โอ้ยอยากรู้ว่าไปรถไปลาจะปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยไหมครับ
โอ้ปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย100%
สาธุครับ
เออ อย่าไปขี่รถยนต์อย่าไปขี่มอเตอร์ไซค์นะขี่จักรยานปลอดภัยแน่
ปลอดภัยนะครับ
ขี่เป็นว่าจักรยาน
เป็นครับ
ปั่นเป็นว่า
คือแค่อยากให้อาจารย์ให้พรนะแต่ผม
ให้พรอีกแล้ว
ให้พรผมก็ได้ ให้พรอะไรก็ได้ผมก็เป็นเจวี หิวข้าว
ซื้อขนมมาให้ต้องให้พรด้วย
ก็อาจารย์ให้พรอะไรผมก็ได้ ผมไม่มีพรอะไรจะให้ผมดูรักษาการอาจารย์ระวังนะ
เอาให้พรให้พรให้พร
ผม ผู้หญิงเขาไว
เอาไม่ต้องพนมมือหรอกแหมพร
ครับผมคือว่าจะเดี๋ยว
อะไร
แล้วอาจารย์ถ่ายไว้ลงปกก็ได้ผมก็พยายามเรียงไว้เป็นปก
ทำอะไรอ่ะ
เป็นปกนะครับ
เป็นปก
แต่ผม ขออนุญาตกินเลยได้ไหม
เอาเลยกินเลยแกเลยแกเลย เดี๋ยวอยู่ไม่นานแล้วก็จะกลับแล้ว
ขออาจารย์เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ่า
ครับผม
เอ้ายังไม่ให้พรเลย
ให้พรให้รวยให้รวยครับแล้วใครไรเดอร์ให้ อาโทริด้วยนะครับอาโทริเคยกินอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางนะครับ เดี๋ยวดูให้เม็ดอยู่ครับ
เอาให้ใครให้พรกันแน่นี่ให้พรผมใช่ไหม
ต่างคนต่างให้พร
โอ้ต่างคนต่างให้พร
ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะครับ
งั้น เราขอ
ครับผม
ขออวยพรให้ คงมีสุขภาพแข็งแรงนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
ใช่ครับมันเดินกันมั่วมันเล่นเราไม่เป็นไงอาจารย์เข้าใจป่ะที่มันเดินเข้าเขตเนี่ยมันผิดกติกาแต่แรกแล้วนะ ที่พวกเล่นรักบี้ไม่เป็นนะครับอาจารย์น่าจะเล่นเป็นนะ
เล่นอะไรอะ
รักบี้อะครับ
รักบี้รักบี้แบบไหนอีกอะ
กีฬารักบี้
กีฬาโอ้ มันกีฬารักบี้มันของฝรั่งมันใช่เหรอ
ก็ใช่ดิครับ
โอ้ไม่เคยรู้เรื่องเลยรู้แต่ฟุตบอล
ก็ผมเป็น
เคยเล่นป่ะ
เคยครับ
เคยเล่นรักบี้นะ
ผมเล่นบาสเกตบอลครับ
บาสเกตบอล
ประดาโมนพายครับ
อยู่
ยังสบายดีนะครับ
สบายดีสบายดี สบายดี
ก็ขอบคุณทางบ้านด้วยนะ ก็ว่าอย่าไปเสพเหล้าเกินนะครับ
โอ้เหล้าต้องกินเสพไม่ได้เหล้า
ใช่ครับ
อย่าไปกินเหล้ามาก
ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดครับ
โอ้ใช่ใช่เข้าใจคนญี่ปุ่น
ลาวก็ได้นะครับ
โอ้พูดไทยไม่ชัดแต่พูดลาวได้ใช่ไหม
พูดได้ครับ
พูดลาวได้
ก็เหมือนอาจารย์ เชื่อไหมกรุงเทพยังมีอยู่นะครับ
แล้วอร่อยนี่เขาว่าอะไรภาษาลาว
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอ๋อจะไปไหนมาไหนเขาว่าไง
ก็จะไปไหนมาไหนก็ไปไสมาอะไรเงี้ย
โอ้ไปไสมา
ครับผม
มีแฟนหรือยังจ๊ะยังไงภาษาอีสานว่าไง
มีแล้วครับก็คบดูใจอยู่ครับ
เนอะ
แต่อาจารย์ต้องระวังด้วยนะครับ
อ๋อ
ระวังรถระวังรถ
ระวังระวัง
ตอนเนี้ย
เออขับมานี่ก็ขับ
คาร์บอมระวังนะครับ
โอ้โอ้โอ้
ผู้ใจดานน่ะ
อ่า
แค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์
ได้ได้
เราต้องระวัง
กินนี่นะ
ครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
อาจารย์ต้องระวังด้วยครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เออขอบคุณมากที่เป็นห่วง
ครับผม
เอกคุง
ก่อนนะครับ
เอกคุงดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
อย่านั่งตากแดดนะ พอฝนตกแล้วเข้าร่มนะ
เออ
รู้เปล่า
เออผมจำอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเจอ
แค่นี้ก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวเจอกันใหม่
ผมเข้าใจอาจารย์ระวังเลย
อ่ะแล้วเจอกันใหม่
ฮะ
เจอกันใหม่เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะ
ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค
หิวข้าวครับเดี๋ยว
โอ้หิวข้าว